เฮ้ยทำไมแบบเราไม่ได้กิน popcorn feel เนี่ยทุกครั้งเลย คือถ้าสมมติเราได้กิน feel นี้ทุกครั้งหรือว่าใกล้เคียงกับอันเนี้ยทุกครั้งอะเราก็น่าจะรู้สึก happy ผมจริงจังกับ poppa เนาะแล้วก็ผมไม่อยากทำอะไรที่มัน ห้าสิบ ห้าสิบ อยากทำมันออกมาให้มันดีที่สุดอะ ชื่อจีโน่ครับผมก็จบจากธรรมศาสตร์ครับตอนนี้อายุยี่สิบห้าครับ
ชื่อปันนะครับ ก็จบจากธรรมศาสตร์เหมือนกันครับ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสี่ ครับ ก็เราเรียนที่มหาวิทยาลัยเดียวกันนะครับ คณะนวัตกรรมครับผม
poppa จะเป็น craft popcorn ครับ คอนเซปต์ของเรา core value ของเราอะคือเราจะทำหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็จะไม่มีป๊อปคอร์นที่เราทิ้งค้างไว้เลย เหตุผลที่เป็น craft popcorn นะครับเป็นเพราะว่าเราอะไปดูหนังครั้งหนึ่งเนาะแต่ว่าตอนนั้นที่เราไปดูหนังอะคือเขาอะไม่ได้มีการเตรียมป๊อปคอร์นไว้เขาก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวเขาจะมาเสิร์ฟที่โรงนะพอเรามานั่งที่โรงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขาก็เอาป๊อปคอร์นมาเสิร์ฟเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันอร่อยอะมันอร่อยกว่าปกตินะแต่ว่าทำไมเราไม่ได้กินอย่างนี้ทุกครั้งเลยอย่างเงี้ยคือถ้าสมมติเราได้กิน feel นี้ทุกครั้งหรือว่าใกล้เคียงกับอันเนี้ยทุกครั้งอะเราก็น่าจะรู้สึก happy เราก็เลยรู้สึกว่าเออในตลาดอะยังไม่มีใครทำแบบนี้งั้นเราทำเลย
ช่วงนั้นมันค่อนข้างลำบากนะ สถานที่มันก็ไม่ได้แบบมีเป็นหลักเป็นแหล่ง ก็ใช้โน่เขามีอพาร์ตเมนต์อยู่ ใช้ห้องในอพาร์ตเมนต์ของเขานั่นแหละ เป็นการทำ อาร์ แอนด์ ดี ทำมา แปด เดือนได้อะค่อนข้างยากลำบากมาก เพราะว่าเราอะแบบความรู้เกี่ยวกับป๊อปคอร์นเริ่มจากศูนย์ก่อนเลย
ก็คือคำกันเลยอะ
ใช่ทำกันเลยแบบ
คำมั่วกันเลย
จนมันได้สูตรที่มันแบบลงตัวสำหรับเรา
คือเหตุผลที่เราบุกออฟไลน์ก่อนออนไลน์อะในภาพของเราอะคือเราแค่คิดว่าเอ้ยถ้านั่งจิบเบียร์ไปกินป๊อปคอร์นไปเออมันน่าจะแบบ
กินป๊อปคอร์น
feel good
จริงๆมัน challenge มากนะ เพราะว่าตอนแรกเราส่งเมลไปก่อนเนาะ พอเขา feedback กลับมาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาอยากได้ร้านที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วเนาะ เพื่อที่ให้คนเนี่ย bring traffic มาที่ Common
พอเราถูกปฏิเสธอะผมอาจจะเป็นคนคุยเรื่องการเข้า Common ทั้งหมดวันที่เรา pitch อะวันนั้นเราก็บอกเขาว่าเออโมเดลเนี้ยเราทำเพื่อ Common นะ business ที่เราทำอะมันเป็นการแก้ไข pain point ของที่นี่อยู่แล้วมันไม่ได้เป็นเหมือนกับ business ที่เราอยากทำแล้วหาที่ลงแต่ว่าเราเป็น business ที่เราแก้ไขปัญหาที่นี่พี่แต้วกับทีมงานเขาก็เอ็นดูเราแหละแล้วเขาก็เห็นถึงความตั้งใจของเราจริงๆว่าเออเราอะตั้งใจจะ deliver อะไรให้ Common อะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าโอเคได้งั้นแบบเรามาลองทำกันดูอะไรเงี้ย
เราเปิดได้ประมาณ หนึ่ง เดือนกับอีก สอง อาทิตย์อะแล้วโควิดก็มาเต็มเลยอะต้องล็อกดาวน์เลยเนาะ
ประมาณนั้น
ตอนนั้นอะเรายังไม่มีการทำออนไลน์เลย รายได้เราคือศูนย์บาทเลยจนเราเครียดมากแบบคุยกับโน่ว่าแบบเฮ้ยหรือเรากลับไปทำออฟฟิศโน่ก็แบบว่าเฮ้ยเรามาลองออนไลน์กันให้เต็มที่ก่อนดูไหมเนี่ยเดี๋ยวเราลงเงินกันเพิ่มเลย จัดเต็มที่เรื่องแบบ marketing influ ต่าง
คือก้อนนั้นอะเราไม่มีการไปแบ่งใช้อะไรเลยคือทุกอย่างคือลงที่ marketing
คิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกนะ ที่เราลงอีกก้อนนึง
พอวันนั้นสุดท้ายออกมาได้ดีอะเออเราก็รู้สึกว่าเออมันมันก็คุ้มค่าแหละวันนั้น เราได้ยินคำหนึ่งนะว่าไอ้ค่า marketing อ่ะเราไม่ควรจะแบบว่าเออมาแทงกักคือเราใช้ให้หมดเหยียบให้เต็ม max เลยอ่ะแบบมีเท่าไหร่ใช้หมดคือเราไม่ต้องมานั่งเสียดายกับเงินพวกนี้คือเราต้องใช้ให้หมดแน่นอนอ่ะ
เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะแบบทำมาถึงขนาดนี้
มากกว่า
เปิดวันแรกเนี่ยเราไม่รู้เลย เฮ้ย ขายได้ไหมหรืออะไรเงี้ยเราก็กลัวแหละ
ใช่ใช่ เราคิดว่าโควิดอ่ะมันทำให้ตัวเราอ่ะแบบเหมือนมัน boost energy ในตัวเราแบบว่าเยอะมากๆคือเหมือนจากตอนแรกที่แบบเราจะทำแค่เนี้ยแต่พอมันมีโควิดมามันแบบมันไม่ได้อ่ะมันต้องทำแบบอย่างเงี้ยไอ้โควิดเนี่ยมันเป็นดาบสองคมแหละมันก็ทำให้มัน tough มากๆอ่ะแต่ว่าพอในช่วงที่แบบเราจับจุดได้อ่ะเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็น opportunity เพราะว่าถ้าไม่มีโควิดเราคิดว่าตอนนี้
อาจจะไม่ทำออนไลน์
ตอนนี้ออนไลน์เราอาจจะแบบยังยังไม่ขึ้นมาอะไรเงี้ย
ก็สำหรับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากผู้ประกอบการรุ่นรุ่นเดียวกันนะครับ ที่อยากมีความฝันที่จะเปิดร้านเอง หรือว่าทำธุรกิจเองก็ plan งานให้ดีก่อน แล้วก็มีความรู้กับมันจริง ๆ ในเรื่องของทั้ง Product ในเรื่องของ Marketing ว่าทำยังไงควรจะศึกษามาให้ดีก่อน แล้วค่อยลงมาทำไม่งั้นก็จะลำบากมาก ๆ เลย
เราควรจะไป plan ลงในกระดาษก่อนเจ๊งในกระดาษก่อนก่อนที่จะมาแบบลงมาทำงานจริงๆอ่ะ